อืม
แล้วพอดีป้าบอกว่า เจ้าของที่เพื่อนอยากขายบ้านตรงนั้นนะครับ อยากขายไอ้ตัวบ้านบ้านหลังเดิมนะตรงนี้นะฮะ
อืม ครับ
อ่าไม่เอ่ยชื่อแล้วกันเนาะ
ครับ
แล้วคราวนี้นะก็ ก็เลย ทำคลิปสั้นๆของป้าคำใสไว้ที่จริงก็ทำพร้อมกับพี่เสือนะแต่พี่เสือไม่ปล่อยคลิปนี้
ไม่ได้ปล่อย
อืม
ผมก็เลยงงว่าเอ๊ะทำไมพี่เสือไม่ปล่อยผมก็ดูอยู่นะเมื่อคืน
อา
ผมก็ดูอยู่ว่าเอ๊ะทำไมพี่เสือไม่ปล่อยลงสักทีว่า
ครับ
ปล่อยอยู่
ทำด้วยกัน
ปล่อยอยู่คนเดียวเลย
ใช่ผมก็เลยเอ้าพี่เสือไม่เอาผมก็ผมก็เอาลงไปนะฮะแล้วก็
อา
ยอดขึ้นแบบว่าตกใจเลย
อืม
<laughs> ทะลุพรวดพรวดพรวดเลยนะฮะก็คือเป็นการพูดคุยกันเล่นนะฮะอ่าในคลิปก็คือเหมือนกับว่าเออบ้านพร้อมที่ดินแต่ที่จริงก็คือ
อา อืม
ที่ดินมันไม่ใช่หรอกมันมันมันก็มีแต่บ้านนั่นแหละแต่ว่าเป็นการคุยกันเล่นคุยเล่นกันนี่แหละแล้วว่าเออ
เนาะ ครับ ครับ อืม
อ่าเจ้าของเพื่อนอยากจะปล่อยนะตอนแรกนะฮะ
ครับ
อ่าแล้วคราวนี้ก็ กระจายข่าวออกไปแต่ว่ามันมีเหมือนกับว่าโดนโดนจุดประเด็นเอาไปว่าเฮ้ย ก็รู้อยู่ว่าที่ดินแถวนี้มันขายกันไม่ได้
อืม
ฉะนั้นน่ะไอ้ที่พูดไปว่าบ้านพร้อมที่ดินน่ะมันไม่เป็นความจริงนะครับอ่าซึ่งป้าคำใสก็ได้แก้ข่าวไปในช่องของกัปตันดัมซี่ไปแล้ว
อา ครับ ครับ
ว่า
หลายช่องครับหลายช่องอยู่
อ่ามันอ่าหลายช่องก็คือ อ่าที่ดินน่ะ ไม่ได้ขายนะครับนะ
ย้อนเนาะย้อนแสงเนาะ
ก็
อืม
จะปล่อยแต่ตัวบ้านซึ่ง ก็อ่าป้า ก็อธิบายไปแล้วว่าเออปล่อยแค่ตัวบ้านแล้วล่าสุดอัปเดตก็คือว่า ดูจากคลิปกัปตันนะฮะบอกว่าไม่ขายละล่าสุดเนาะล่าสุดไม่ขายแล้วนะครับซึ่งกัปตันก็อัปเดตข่าวให้แล้วนะครับวันนี้ผมก็เดี๋ยวจะทำคลิปอ่า อ่าอัปเดตจาก ปากป้าคำใสเหมือนกันนะครับไว้ในช่องนะฮะว่าล่าสุดก็คือเปลี่ยนใจไม่ขายแล้วนะฮะจะเก็บไว้นะครับของอ่ายูทูบเบอร์ท่านหนึ่งนะครับซึ่งซื้อต่อมาอีกทีหนึ่งเนาะ
อืม
นะครับก็ไม่คาดคิดว่าอ่า จะเป็นคลิปที่ปังที่สุดของอดิศรนะฮะสองหมื่นกว่านะ
ตั้งแต่ทำ YouTube มา
ไม่เคยไม่เคย
ตั้งแต่เปิดช่องมาว่างั้น
ตั้งแต่ผมทำ YouTube มาผมไม่เคยมีคลิปไหนอ่า ถึงหลักพันนะ
ครับครับ
นะครับอันนี้มันถึงสองหมื่นกว่านี่เป็นคลิปที่ ปังมากนะฮะอาจจะปังไปในทางที่อาจจะมีผลกระทบด้วยนะฮะก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะฮะเพราะว่า เมื่อวานนี้เราก็ สัมภาษณ์กันแบบเรียวๆนะครับเราก็อาจจะไม่ได้มองสองด้านว่าเอ้ยมันมีทั้งบวกและลบนะฮะก็ แต่ว่าถ้อยคำที่ออกไปเมื่อวานก็เป็นของเมื่อวานนะฮะล่าสุดของวันนี้ก็คือแก้ข่าวนะฮะแก้ข่าวเรียบร้อยนะฮะก็ไม่ขายแล้วนะครับก็ฝากประชาสัมพันธ์ออกไปใหม่ด้วยนะครับว่าทางเจ้าของบ้านก็ ไม่ได้ขายแล้วนะครับนะ ก็ขอบคุณนะครับถึงหรือยังอีก
ยังครับ
ยังครับยังครับ
ยังไม่ถึงอีกแล้วฮะ
จะถามหน่อย หลังจากปล่อยคลิปออกไปนานเท่าไหร่ถึงเข้าไปเช็คว่ามียอดวิวเยอะเท่าไหร่
อ่าที่จริงผมก็เช็คตั้งแต่เมื่อคืนก็มันก็ดีดขึ้นเรื่อยๆปล่อยน่าจะ
ปล่อยตอนกี่ทุ่ม ปล่อยตอนไหนนะ
หลังจากที่ลงไปเมื่อวานน่าจะทุ่มหนึ่งหรือเปล่า
ทุ่มหนึ่ง
ประมาณทุ่มหนึ่ง
ครับ
ก็ปล่อยแล้วก็จนถึงก่อนจะนอนก็ยอดมันก็ดีดขึ้นเรื่อยๆจาก
ก่อนจะนอน ครับ
สามพัน สี่พัน ขึ้นไปนะฮะ
ครับแล้วรู้สึกยังไงตอนนั้น
ผมก็ตกใจนิดนึง <laughs> ตกใจมาก ไม่ใช่นิดนึงหรอกตกใจมาก
<laughs>
เฮ้ย อะไรอ่ะ เหมือน ไม่ได้เคยคิดว่ามันจะปังอะไรขนาดนั้นนะครับพี่ๆนะครับ ไม่ได้เคยคิดเลย <laughs> เพราะว่าขนาดว่าคลิปเขาปังๆแบบเขากับตันทำนี่เออมันเป็นเรื่องปกติ
ยังสู้ไม่ได้เลย เจอคลิปพี่ไปสู้ไม่ได้เลยผม
ไม่ปกติปกติคลิปกัปตันอาจจะปังเราเราพยายามดูว่าเฮ้ยจะทำยังไงถึงจะปังเหมือนเขานะฮะเพราะว่ารายได้อันน้อยนิดของเราจากการทำยูทูบเบอร์นี่ไม่มีคลิปไหนปังกับเขาสักคลิปเลยนะไลฟ์สดก็ไม่ปัง
อ่าอ่าอ่า ครับ ครับ
ก็เลยก็คิดอยู่แต่ว่า ก็ถือว่าเป็นอ่าคลิปแรกแล้วกันเนาะแต่อ่า
ครับ
จะจะจะดีไม่ดีก็ก็น้อมรับนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวอ่าผลกระทบมันมามันก็ค่อนข้างแรงอยู่เนาะ
ครับ ครับ
ฉะนั้นตัวไหนที่อ่า มันปล่อยออกไปละนะครับ ก็ถ้ามันมีตรงไหนบกพร่องนะครับคำพูดบางคำที่มันสื่อออกไปแล้ว มันเป็นดาบสองคมก็เดี๋ยววันนี้จะแก้ข่าวกัน
ทำให้ทำให้เกิดการเข้าใจผิด
ครับ
ทำให้เกิดการเข้าใจผิดจากการพูดเล่นกันนะฮะ
ครับ
นะครับ เพราะว่า เอฟ ซี ก็รู้ เอฟ ซี ก็บางส่วนก็เป็นห่วงก็ก็ทักคอมเมนต์มาบอกอยู่ว่าเอ้ย
อยากได้รูปไม่ได้อะไรหรอก
ครับ
อ่า จากจากปากจากปากจากปากเขานั่นแหละนะฮะจากปากป้านั่นแหละ แต่ว่าอ่าอาจจะเป็นการพูดเล่นกันมากกว่านะไม่ได้จริงจังอะไรแบบนั้นนะครับ แต่ว่าแค่ถูกโยงไปเรื่อง คืออีกฝ่ายหนึ่งเขาก็จ้องเล่นเนาะอ่ะฉะนั้นก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับอ่า
ถูกต้องถูกต้อง
ตกลง
มีอะไรจะถามไหมฮะ
คลิปลบไปยังครับ
ยังครับ
ยังเอา
เดี๋ยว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 ว่าจะซ่อน
เอ๊ะยังไงครับยังไง
เดี๋ยวว่าจะซ่อนให้ครับ
ไม่ไม่ไม่ต้องหรอก
ไม่ต้องลบ
อ่า
ไม่ต้องไม่ต้องหรอก
ไม่ต้องลบไม่ต้องลบอ่าตั้งเป็น
อ่า
มันไม่
ส่วนตัวครับตั้งเป็นส่วนตัว
เดี๋ยวตั้งเป็นส่วน
ครับ